บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบสอง ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ข้าพเจ้านางสาวกุณฑนันท์สมบัติทิพย์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. <coughs> ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา บทที่สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเม สานัง อัญญัง พุทโธเม สานัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สานัง อัญญัง ธัมโมเม สานัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สานัง อัญญัง สังโฆเม สานัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา บทที่สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะ สัพพปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถ สุขายะ สัพพปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทที่ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสามยังภควาสักเกสุวิหารติกเปรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันเตหิทาสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนยาภิกขุสังคัญจาอัตโขจาตุนันสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสีอายังโขภควาสาเกสุวิหารติกเปรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันเตหิทาสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนยาภิกขุสังคัญจา ยันนูนามยามปิเยนะภควาเตนุปสังกัมเมยมะอุปสังกัมมิตวาภควโตสันติเคปเจกคาถาภาเสยามาติอาทโคตาเทวตาเสยถาปินามาภารวะปุริโสสมินชิตังวาพหังปัสสารยะปัสสาริตังวาพหังสมินเชยะเอวาเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาคาตมาอิมัง ธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราเทสสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีตตละภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารถีวะ เนตานิคะเหตวะอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหาจามะเมชา เตจาลันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปะหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสีเยปุยานะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจา เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหัง เอตาลาหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถาสาธุกังมานะสิกโลธาภาสิสามิติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะมานุกัสสามิ ยะถา ภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริกัปปะลัง ปะหิตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวสันนีลาโลมหังสาภิสัมปุโนโอทาตะมนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิลวัฏฐเวตโตอมันติยสัทธาสาวเกสาสะเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุละหูยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธขุง สหสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธกุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจสาพังอภิญญายาวาวะคีตวานาจักขุมาตโตอมันติยสัทธาสาวเกสาสะเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยวหังคิตาอิสามิคิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวายะขาภูมากาปิลาวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ชาสหัสสาเหมาวตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อิเจเตโสโสระสสหัสสายะขานานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง กุมพิโรราชาคยิโกเวปุรสานิเวสานัง พิญโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปยุรุปาสติ กุมพิโรราชาคยิโกโสภคัสสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทัตระโถปัสสาสติกันทปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัจจิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติ คุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัจจิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินมานามหปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัจจิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินมานามหปลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อุตาลัญจาติสังราชากุเวโรตาปัสสะสติยคานังอธิปติมหาราชายสัจจิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินมานะมหาปลาอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตสัจจิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตระโถทักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปโข กุเวโรอุตลังทิสังจัตตาจัตตาโลเตมหาราชา สามันตาจาตุโลทิสาทัตถละมานาสังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมยาวิโนทัสสะอาคูวันสานิกาสถามยากุเทนทุเวเทนทุวิตูจวิตุโตสหะ จันทโนกามเสโทจะกินุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจจิโขเจวาติมปรุสุริยวัจสา เอเตตัญเยจาราชาโนคันทภาสหาราชุพีโมตมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง อาถาคูณภาษานาคาเวสาราสหตจักกากัมภรัสสตระอากูปายาคาสหายติภิ ยามุนาทัตระถาจาอากูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคัสสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสารันติทิพาชิสาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเทวนามัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานมาสีสุปนโทเขมมากาสีพุทโธ สันหาหิวาจายิอุปาวหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธังชีตาวชิระหาเถนะสามุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยัสสิโนกาลคัญชามหาพิสมาอสุราธานเวกสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะสัจจัญจะปริปุตตานังสเปเวโรจนามกา สันนหิตวาภริงเสนังลาหุปัทมุปาคมุงสมัยโยธานิปัตันเตภิกขุนังสะมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโช วายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสะสะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเจชาตากายสัพเพนานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตนิปุรกิตวาอาคูมันทวรหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเจชาทากายสัพเพนะนัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันอวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชลามกิจิขาริวะอาริธากาจาโลชาจาอุมาภุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตชะทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติวนังสมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาโคมโนโปทุสิกา อัฏฐาคูหริโยเทเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัจจิโนทัสเสเจชาทากายาสัพเพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัจจิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติวนัง สุกากาลุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะคายหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตหารักชามิสกาจายสัจจิโนทานิยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเจชาทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัจจิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติวนังเคมิยาตุสิจายามากาถกาจายสัจจิโนสัมพิตาการามเสถาโจตินามาจะอาสวา นิมมานาลาติโนอากูอาถากูปาริมิตาสเสเจชาทากายาสัพเพนานาตวนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัจจิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติวนัง สเตเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวนิโนนามันวะเอนะอาคันชุงเยตันเยสติสาสหะ ปะหุทานชาติมากีรังโอกาตินามนาสวังตะเขโมคตลังนาคังจันตังวาชิตาติตัง สุภมาปรมาโตจาปุตาอิทิมโตสาสนังกุมารโลติโสจโสภคสมิติวนัง สหัสพัมมโลกนังมหาพามาพิติตติอุปปันโนสุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสสะอิสระอาคุปัจเจกวาสวัติโนเตสันตามาชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเทเตเวสะภามะเกมาลเสนาภิกามิปัสสากานัสสามันทิยัง เอตากานาถาพันตถาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธาโมโวมุนจิถะโกจินัง อิติตถามหาเสโนกนาเสนังอเปสยิปานินาตารมหาสัสรังกตวานะเพระวัง ยถาปวุสโกเมโกธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังคุโตอาสยังวเส ตัญจาสะพังอภิญญายาวาวะกิตวานาจักขุมา ตาโตอมันติยิสัทธาสาวเกสาสาเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วิตาระเกหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามอภยาติตายสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่หกบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนาตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวา นารายปาราเมสุราสิทธิปมาจะอินทาจาจตุโลกาคัมภีรกกา สามุทธภูตุงคังคา คังคาจะสพมมาชยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณีอุตถีอุตถีนาทีนาทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนาเมรุเมรุราชาพลนรชีชยชยคัมภีระสมพีนาเคนธนาคีปีศาจาภูตากาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคากุลคันทกชยชยคัจโคนะตุลงสุกาลผู้ชงสีหาพยคาตีปา ชยชยวรุณวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธิ นรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังคลาลัญญาภวเค ชยชยวรุณยเขชยชยรักเสสุราภุชาเตชา ชยชยพระเมนทคณาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสะพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจาเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทาตละทะโกอาทาลสามหาเทวสิทธิตา ปัสสะอาทโย อิชิโนสาวกาสัพพะชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโรจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธสัจจุริมโตอายังมาลาสาจาปาปิมโตปาราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาปมะคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัจจุริมโตอายังมาลาสาจาปาปิมโตปาราชโย อุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัจจุริมโตอายังมาลาสาจาปาปิมโตปาราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัจจุริมโตอายังมาลาสาจาปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิจาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัจจุริมโตอายังมาลาสาจาปาปิมโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัจจุริมโตอายังมาลาสาจาปาปิมโตปาราชโย อุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสาภมะคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อาปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลัง สุปปาตังสุหุติตังสุขโนสมุหโตจัสสุยิตังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเตปทักขิเนเตอัฏฐารธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอาโลคาสุขิตาโหทัสสะสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวอาสมิงฐาเนอาทิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรถายุตตะกะเรปวสันตุวสังวสาวรหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุสัสสัพพทากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทที่เจ็ด บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสามยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตาวเนอาณากปินทิกสาอาราเมตตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสุภควาเอตทะโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตถาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชวิภาชติ อุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตถาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติ ปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมวจะภควาอัตตมนะเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทที่แปด บทสวดพระเทกรัตตคาถาอาทิตังนานวะคะมยานาปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตังอปตัญจาอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสสิอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุปุเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเจวะกิตมากิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการไปเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงโอหรตามตันทิตัง ตังเวปเตกรโตติ สันโตอาจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทที่เก้าบทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะสัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่ เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัฏฏะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติ จักนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคลังอิวอาปาดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุตโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรติจาสัตว์ทั้งหลายกันทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสูจามาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังมาริสามิ แล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอทสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบ บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิกตาทีฆายุกาสัตตาโหนตุ สุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุ บทที่สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา บทที่สิบสองปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสิเนถูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธรรมทานินาภวันตุปูจิตาโสถิงกโรนเตถาวิหารมันทะเล เทราจมัชชานวกาจาภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกา คามาจาเทสานิคามาจะอิสระสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทจาตาอาตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทลาจาปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจาหิตายะจาอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหตุสัพเพปีปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายาสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตาระจังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชานุปจังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบสามเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาอาจนิทุกขาพยปัตตาอาจนิพยาโสกปัตตาอาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบสี่สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเจนะลักขังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อโมเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ